สวัสดีค่ะ อยู่กับดิฉันนางสาวมันทาเจริญมาศ
ดิฉันนางสาวเยาวลักษณ์ชีพปรีชาค่ะ
เป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาพูดกันถึงทฤษฎีนะคะของคุณเบ็ตตี้นิวแมนค่ะ
ซึ่งประวัติความเป็นมาของคุณเบ็ตตี้นิวแมนนะคะ มีดังนี้ค่ะ
เบ็ตตี้ นิวแมน เป็นชาวชนบทในรัฐโอไฮโอ สหรัฐอเมริกา นักทฤษฎีทางการพยาบาล ซึ่งเสนอรูปแบบเชิงระบบ ที่สามารถนำมาประยุกต์ใช้ในงานพยาบาลอนามัยชุมชน ประวัติการศึกษาของเบ็ตตี้ นิวแมน จบการศึกษาพยาบาล ระดับอนุปริญญา ปริญญาตรีทางวิทยาศาสตร์การพยาบาล ปริญญาโททางสุขภาพจิตและสาธารณสุข รวมถึงปริญญาเอกทางด้านจิตวิทยาคลินิก เธอมีประสบการณ์ทั้งในคลินิกและชุมชน
ค่ะ ต่อไปนะคะเราจะพาไปชมสถานการณ์นะคะที่เกี่ยวข้องนะคะกับทฤษฎีของคุณเบ็ตตี้นิวแมนรวมถึงการนำทฤษฎีนะคะมาประยุกต์ใช้ในกระบวนการพยาบาลค่ะ ซึ่งสถานการณ์นะคะเป็นสถานการณ์จริง ตัวแสดงจริงไม่ได้ใช้นักแสดงแทนค่ะ เชิญไปรับชมได้เลยค่ะ
นอกกรงหัวจุกมันริก
นี่หนูหาคนเป็นโรคใช่ไหมฉันมีอยู่คนนึง
ค่ะค่ะ
ทำงานอยู่ตรงนู้นอ่ะ มันกินแล้วมันก็นอนทั้งวัน ไม่เห็นมันจะทำอะไรเลย
เอาได้
หนูไปดูมันหน่อยนะลูก
โอเคค่ะ เดี๋ยวหนูไปดูนะ
จ้าลูกไปไปลูก
ขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวป้าพาไปไป
เอาโอเคค่ะ
มาลูกมา นี่มันอยู่ตรงนี้นี่
โอเคค่ะ
นี่ไงยายคนนั้นแหละ มันกินแล้วมันก็นอนทั้งวันน่ะ เห็นไหมมันกำลังกินอยู่เลยนั่น ไปดูมันหน่อยลูกไป
ขอบคุณนะคะ
ป้าไปทำงานก่อนนะ
ขอบคุณค่ะ คุณป้าคะสวัสดีค่ะโอ้ย
สวัสดีหนู
ทำอะไรอยู่คะเนี่ย
อ๋อป้าก็เนี่ยนั่งดูสวนป้าไปเอามานั่งก่อนมานั่งก่อน
ขอบคุณค่ะ คุณป้ามีเวลาให้หนูสักครึ่งชั่วโมงไหมคะ
มีลูกมี
ค่ะพอดีว่าอยากจะสอบถามสุขภาพหน่อยค่ะช่วงนี้ไม่ทราบว่าคุณป้าชื่ออะไรคะ
ชนนิการ
ค่ะชนิกานะคะ แล้วน้ำหนักเท่าไหร่คะ
85นุ่น
แล้วอายุเท่าไหร่คะ
อายุ45 ปี
ค่ะบ้านเลขที่อะไรคะ
33 33
33นะคะช่วงนี้คนไข้คุณป้ารู้สึกไม่สบายไหมคะ
อ๋อไม่มีเลยลูกปกติทุกอย่างทำงานเดินเหินได้ ไปสวนได้
แล้วคุณป้ารู้สึกแบบจุกแน่นท้องไหมคะตอนนี้
ไม่มีเลยลูกไม่มีเลย
ไม่มีเลยนะคะ แล้วคุณป้ารับทานข้าวยังคะ
ข้าวเหรอ กินแล้วเรียบร้อยวันนี้
อ๋อกินแล้วนะคะแต่เหมือนหนูดูว่าคุณป้าเหมือนจะแบบกินพวกอาหารแบบของโทษของมันนะคะน้ำอัดลมอะไรอย่างนี้นะคะ ของเปรี้ยว
ของชอบป้าเลยเนี่ยชอบหมดเลยเนี่ย
อ๋อของชอบป้า
มีพลังทั้งนั้นเลยกินแล้วทำงานเหินได้
อ๋อ หนูว่าคุณป้าน่าจะแบบคิดผิดนะคะบางทีอาหารพวกนี้นะคะอาจจะทำให้คุณป้าเป็นกรดไหลย้อนได้นะคะ
โอ้ยไม่เป็นไรลูกป้าชอบมันไม่เป็นไรหรอกป้ากินได้อืม
อ๋อค่ะแต่ว่าคุณป้าช่วงนี้คุณป้าอยู่บ้านกับใครไหมคะหรือว่าอยู่คนเดียว
อยู่คนเดียว
อยู่คนเดียวนะคะ
แฟนป้าทำงานลูกก็ไปไหนก็ไม่รู้อืม
อ๋อ ค่ะหนูอยากจะแนะนำคุณป้านะคะว่าให้งดของพวกนี้นะคะแบบอาจจะดีต่อคุณป้าเองนะคะ
อืม
ใช่ค่ะเพราะว่าอาจจะเกิดแบบว่า
โอเค
กรดไหลย้อนได้นะคะแล้วก็อาจจะเสี่ยงต่อไปมันอาจจะแบบร้ายแรงกว่ากรดไหลย้อนนะคะ
อืมจ้าโอเคหนูได้ได้ได้ เดี๋ยวป้าก็กินกินไปก่อนเดี๋ยวมันเป็นอะไรไปชีวิตมันไม่แน่นอนเดี๋ยวป้าก็ไปหาหมอเองลูก
แล้วก็ อืม
อืม
แบบนั้นไม่ดีนะคะคุณป้าอาจจะแบบว่าคุณป้าก็อยู่คนเดียวด้วยเนาะเกิดแบบเป็นอะไรขึ้นมาอาจจะแบบรักษาไม่ทันนะคะคุณป้า
อืม จ้าเออขอบคุณหนู
ค่ะหนูอยากจะแนะนำคุณป้านะคะแบบว่าให้งดของพวกนี้ของหมักดองนะคะของมันของทอดแล้วก็หันมากินอาหารให้ครบห้าหมู่นะคะคุณป้า
ได้ลูกได้ได้ได้ขอบคุณมากขอบคุณมาก
ค่ะ
อืม
ถ้าเกิดว่าแบบคุณป้ารู้สึกแบบไม่สบายหรือว่าจุกแน่นท้องเป็นกรดไหลย้อนให้คุณป้ารีบไปหาหมอนะคะ
อ่าเออเนี่ยบ้านป้ามันก็ไกลจากโรงพยาบาลให้ไปยังไงก็ไม่รู้เนี่ย เออไม่สะดวกหรอกเป็นอะไรก็ให้มันเป็นไปเลยเนี่ย
อืม งั้นเดี๋ยวหนูจะเข้ามาดูคุณป้าเรื่อยๆนะคะ
จ้าขอบคุณมากขอบคุณมาก
ค่ะก็วันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะที่ให้ข้อมูลนะคะ
จ้า
ขอบคุณค่ะ
เออเออเออไปไปลูกไป
เรียนเชิญคิวที่ 22 ค่ะ คุณชนิการอุบลแย้มค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ เชิญนั่งก่อนนะคะ
ค่ะ
ค่ะ วันนี้เป็นอะไรมาคะ
เนี่ยมันวันนี้ใช่ไหมมันรู้สึกมันนอนราบไม่ได้เลยมันจุกแน่นบริเวณลิ้นปี่เนี่ยไอ้ตรงเนี้ยเนี่ยพอจะนอนก็นอนไม่หลับเมื่อคืนหลับไม่ได้นอนราบไม่ได้นั่งอย่างเดียวเลยเนี่ย
เริ่มเป็นตั้งแต่วันไหนนะคะ
เริ่มเป็นเหรอเมื่อเดือนที่แล้วว่าลูกสาวป้ามันพาไปเที่ยวมาแล้วมันก็รู้สึกว่าแสบลิ้นปี่แบบจุกๆเป็นๆหายๆหลังกินอาหารนี่แหละเออ
มีปวดจุกร้าวไปบริเวณไหนไหมคะ
ปวดจุกแล้วเหรอไม่มีเอ้ยมีบ้างนิดหน่อยแหละ
มีบ้างนิดหน่อยเนาะ
เออ มีบ้างนิดหน่อยใช่เออเนี่ยพอมันปวดใช่ไหมก็ไปหาอนามัยใกล้บ้านมันก็ให้ยามามันกินแล้วมันก็พอหายแหละใช่มันก็พอหายก็ทุเลาลงบ้างอืมแล้วไอ้เมื่อล่าสุดเนี่ยสัปดาห์ไหนว่าที่แล้วหรือเปล่าไม่แน่ใจ ไปซื้อยาธาตุมามันปวดมันจุกมันยังไงมันแสบร้อนกลางอกเนี่ยไม่ไหวเลยต้องมาเนี่ยมันไม่ไหวจริงๆแล้วเนี่ย
อ๋อค่ะ แล้วเป็นมากขึ้นเวลาไหนหรือว่าหลังทำอะไรไหมคะ
เป็นมากขึ้นเหรอก็ ช่วงหลังกินอาหารนี่แหละแป๊บเดียวนอนพอนอนปุ๊บโอ้โหมันเริ่มอาการมันเริ่มมาเลยใช่มันเริ่มมาเลยเนี่ย
หลังกินอาหาร แล้วมีอาการอื่นๆร่วมด้วยไหมคะ เช่นปวดหัวคลื่นไส้อาเจียนหรือว่ามีไข้ร่วมด้วยไหมคะ
ผมไม่มีไข้ไม่มีเลยเดี๋ยวเดินเหินสบาย
ไม่มีเนาะ
อืม
มีโรคประจำตัวหรือว่ามีประวัติการแพ้ยาแพ้อาหารไหมคะ
ไม่มีไม่มี
ไม่มีเนาะ สูบบุหรี่ดื่มแอลกอฮอล์ไหมคะ
ก็ไม่มีไม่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 
ไม่เนาะ แล้วดื่มน้ำอัดลมชากาแฟไหมคะ
มีกินโอ้โหป้าอย่าไปพูดเลยชอบมากไอ้พวกน้ำอัดลมกาแฟเนี่ยมันอร่อยมันรสชาติมันดีกินทุกวันกินทุกวันเลย
แล้วแต่ละวัน เนี่ยพอจะจำได้ไหมคะว่ากินวันละกี่แก้วหรือว่าน้ำอัดลมวันละกี่ขวด
โอ้เห็นขวดใหญ่ๆนี่ของป้าเนี่ยกินทั้งวันเลยกินแล้วยิ่งกินกับพวกตะลิงปิงของเปรี้ยวๆแล้วอร่อยมันได้เลยเนี่ย
ชอบรับประทานอาหารรสจัดไหมคะเช่นรสเผ็ดค่ะ
อ๋อได้ป้าชอบมากรสเผ็ดรสเปรี้ยวโอ้รสเค็มกินได้หมดเลยชอบมาก
ดื่มชากาแฟแล้วก็กินอาหารรสเผ็ดเนาะ
ๆค่ะ
แล้วประจำเดือนมาปกติไหมคะหรือว่า
ปกติปกติ
อ๋อค่ะปกติทุกอย่างเนาะค่ะขอบคุณสำหรับความร่วมมือในการตอบคำถามนะคะเดี๋ยวพยาบาลจะขออนุญาตนำข้อมูลนี้นะคะไปรายงานแพทย์นะคะเพื่อค้นหาข้อวินิจฉัยทางการแพทย์และนำไปเป็นการรักษาขั้นต่อไปนะคะ
ได้
เดี๋ยวเชิญคุณป้านะคะนั่งรอสักครู่นะคะบริเวณนั้นนะคะเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่มาเรียกชื่ออีกครั้งนะคะ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ได้
ค่ะ เรียนเชิญคุณชนนิการอุบลแย้มค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะผลตรวจจากห้องพิเศษออกแล้วนะคะพบว่าคุณชนิการอุบลแย้มนะคะเป็นโรคกรดไหลย้อนนะคะอาจจะเป็นเพราะว่าน้ำหนักของคุณชนิการเนี่ยเยอะด้วยนะคะแล้วก็ค่าดัชนีมวลกายก็ค่อนข้างมากค่ะอาจจะอยู่ในระดับที่3นะคะเสี่ยงต่อภาวะเป็นโรคเพิ่มขึ้นอีกค่ะค่ะเดี๋ยวทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะพยาบาลแนะนำให้คุณชนิการนะคะไปที่ห้องนั้นนะคะเพื่อรับฟังความการปฏิบัติตัวค่ะจากเจ้าหน้าที่พยาบาลนะคะค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ข้อมูลส่วนบุคคลเฉพาะของกรณีศึกษา ข้อมูลผู้ใช้บริการ ชื่อผู้ป่วยนางสาวชนิการอุบลแย้ม เพศหญิงอายุ 45 ปี เชื้อชาติไทย สัญชาติไทย ศาสนาพุทธ อาชีพลูกจ้าง รายได้ 10,000 บาทต่อเดือน สิทธิบัตรประกันสุขภาพถ้วนหน้า สัญญาณชีพของคนไข้ อุณหภูมิร่างกาย 36.5 อัตราการหายใจของคนไข้ 22 ครั้งต่อนาที อัตราการเต้นหัวใจ 80 ครั้งต่อนาที ความดันคนไข้อยู่ที่ 110/70 น้ำหนักคนไข้อยู่ที่ 85 กิโลกรัม ความสูง 156 เซนติเมตร BMI 34.93 ประวัติการเจ็บป่วยปัจจุบัน 1 เดือนก่อนมาโรงพยาบาล มีอาการแสบร้อนท้องบริเวณลิ้นปี่ มีร้าวขึ้นไปที่คอในบางครั้ง เป็นๆหายๆ มีเลอเปรี้ยวเป็นเศษอาหารบ่อยครั้ง มักเป็นหลังรับประทานอาหาร รู้สึกขมปากในตอนเช้า เป็นๆหายๆ ไปรับการรักษาที่สถานีอนามัยใกล้บ้าน ได้รับยาลดกรดมารับประทาน อาการพอทุเลา 3 สัปดาห์ก่อนมาโรงพยาบาล ยังมีอาการแสบร้อนท้องบริเวณลิ้นปี่ แสบร้าวขึ้นไปที่คอสลับกับจุกแน่นท้อง เป็นๆหายๆ ซื้อยาธาตุน้ำขาวมารับประทาน อาการพอทุเลาและดีขึ้น 4 วันก่อนมาโรงพยาบาล มีอาการแสบร้อนท้องบริเวณลิ้นปี่ นอนราบไม่ได้ เป็นหลังจากรับประทานอาหารเสร็จ อาการไม่ดีขึ้นจึงมาโรงพยาบาล ประวัติการเจ็บป่วยในอดีต ไม่มีประวัติการแพ้ยา ปฏิเสธการได้รับการผ่าตัดหรืออุบัติเหตุ ปฏิเสธโรคทางพันธุกรรม ไม่มีโรคประจำตัวอื่น ๆ เช่น หอบหืด ลมชัก ภูมิแพ้ ประวัติการเจ็บป่วยในครอบครัว ปฏิเสธประวัติการเจ็บป่วยในครอบครัว สำหรับการตรวจร่างกายตามระบบนะคะ พบความผิดปกติที่ gastrointestinal system พบว่ามี mild tenderness at epigastric region and umbilical regions และ abdominal distension ค่ะ
เรียนเชิญคุณชนิการอุบลแย้มครับ
อยู่นี่ค่ะอยู่นี่ มาแล้ว
โอเค คุณป้าเป็นกรดไหลย้อนนะครับ ให้งดอาหารรสจัดนะครับ แล้วก็น้ำอัดลมแล้วก็เครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์นะครับ จะได้ไม่เกิดมาจะได้ไม่กลับมาเป็นซ้ำอีกนะครับ แล้วก็กินยาตามที่คุณหมอให้เลยนะแล้วก็มาตามนัดด้วยนะครับ
ได้ได้ได้
แล้วก็ทานยาให้หมดนะครับถ้าอาการดีขึ้นจะได้ไม่ต้องมาโรงพยาบาลบ่อยๆนะครับ
ป้าเนี่ยทรมานมากเลยแล้วจะเชื่อฟังไอพยาบาลคนที่แล้วเนี่ยจะได้ไม่ต้องมาหลายรอบบ้านป้าก็อยู่ไกลเนี่ยทำยังไงได้บ้างหนู
ได้ โอ้เดี๋ยวจะให้โรงพยาบาลรพสตติดตามอาการป้านะครับ
โอ้ได้เลยเนี่ยขอบคุณมากนะ
ได้ครับทานยาให้หมดนะครับ
ได้จ้าได้
ข้อวินิจฉัยการพยาบาลนะคะ เกิดภาวะกรดไหลย้อนเนื่องจากมีพฤติกรรมการรับประทานอาหารไม่สัมพันธ์กับคุณภาพชีวิต ข้อมูล subjective data ผู้ป่วยบอกว่ามีอาการแสบร้อนบริเวณลิ้นปี่ แสบร้าวขึ้นไปที่คอในบางครั้ง ไม่มีอาการเหนื่อยหอบ รับประทานยาลดกรดแล้วอาการพอทุเลา ข้อมูล objective data ตรวจร่างกายพบ mild tenderness at epigastric region and umbilical region abdominal distension
ค่ะสวัสดีค่ะ
อ้าวไอ้หนูหวัดดีหวัดดีจ้านั่งลงนั่งลงก่อน
เป็นยังไงบ้างคะคุณป้า
สบายดี
อ่าสบายดีคุณป้าจำหนูได้ไหมคะ
จำได้ดิไอ้คนที่แล้วที่มันมาหาป้าไง
อ่าค่ะก็วันนี้อยากจะมาสอบถามอยากค่ะว่าสุขภาพคุณป้าแบบดีขึ้นกว่าเดิมไหมคะหรือว่ายังมีอาการยังไงบ้างคะ
อ๋อดีขึ้นแล้วหนูตอนที่หนูมารอบนั้นน่ะป้าไปโรงพยาบาลมาเขาบอกเป็นกรดไหลย้อนก็ให้ตามคำแนะนำของหนูรอบนั้นแน่
อ่า
เลยกินแล้วไม่สนใจอะไรเลย กินแล้วมันก็เป็นโรคมาเนี่ยเลยไปหาหมอกลับมาเนี่ยอืม
อืมแล้วคุณป้าช่วงนี้แบบลดอาหารกล่องที่หนูบอกไปครั้งก่อนเนี่ยไหมคะ
ลดแล้ว
อ่าลดเรียนนะคะก็นั่นแหละหนูก็อยากจะแนะนำคุณป้านะคะว่าให้หลีกเลี่ยงอาหารพวกของหมักดองของมันของทอดนะคะน้ำอัดลมนะคะ แล้วก็อยากให้คุณป้าหันมากินพวกผลไม้นะคะแล้วก็หลังจากแบบรับประทานเสร็จแล้วอยากให้คุณป้านั่งพักสักแป๊บหนึ่งนะคะแบบอย่าให้รับประทานแล้วนอนนอนเลยนะคะหรือว่าแบบทำอะไรแบบว่าแบบ ที่เสี่ยงถึงจะเป็นโรคกรดไหลย้อนนะคะเดี๋ยวอาการคุณป้าจะกลับไปเป็นเหมือนเดิมอีกค่ะ
โอเคได้ได้เดี๋ยวป้าจะกินเสร็จแล้วก็จะนั่งก่อนนั่งทำอะไรจุกจิกไปก่อนมันจะได้ไม่เป็นกรดไหลย้อนอีกขอบคุณมากนะ
โอเคค่ะเดี๋ยวคุณป้าดูแลตัวเองด้วยนะคะ
ค่ะสวัสดีจ้าหนู
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
สำหรับการพยาบาลในขั้น Primary Prevention ส่งเสริมการรับประทานอาหารอย่างถูกต้อง ควรงดอาหารไขมันสูง เช่น อาหารทอด อาหารมัน ช็อกโกแลต อาหารที่มีไขมันอิ่มตัวสูง เช่น กะทิ นม เนย ชีส ไอศกรีม หรือไขมันจากเนื้อสัตว์ แนะนำผู้ป่วยงดอาหารจำพวกน้ำอัดลม ชา กาแฟ โซดา เครื่องดื่มชูกำลัง อาหารที่มีรสเปรี้ยวจัด อาหารรสเผ็ดจัด แนะนำผู้ป่วยหลีกเลี่ยงอาหารรสจัด และของหมักดอง
เฮ้ย ก็ได้กินฝรั่งเหมือนที่ไอ้หนูนั่นมันบอกมันก็ดีจริงๆเลย มีประโยชน์เนี่ย มีแรงด้วย ช่วงนี้ก็หันมากินแต่ผักผลไม้ธัญพืชต่างๆไม่ใช่เพื่อใครเพื่อตัวเอง ได้อยู่กับลูกกับหลานไปนานๆ มันก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย อะไรเนี่ยตัวเลขทำไมมัน อะไรพลังงาน พลังงานโอ้950น้ำตาลเท่าไหร่เนี่ย น้ำตาลมันน้อยจังเลยเว้ยมันกินได้หรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวลองกินดูแล้วกันไอ้หนูเนี่ยมันบอกว่าให้กินไอ้ของพวกนี้เยอะๆอืม อืมอืม กินด้วยกันดีจริงๆ จะหายไวๆไอ้โรคกรดไหลย้อนเนี่ย อืมเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมดีแล้วดีแล้วดีแล้ว กล้วยด้วยฝรั่งด้วย กินวันละนิดวันละหน่อยก็พอเนี่ย เฮ้ย
สำหรับวันนี้ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ